พ่อท่านเป่ายันต์เกราะเพชรเด็กอยู่ในท้องติดยันเลยโยม
เด็กอยู่ในท้องติดยันเลยฮะออกมาเลยฮะ
ใช่ ใช่เททั้งหลัง
แล้วโบสถ์นี่เป็นพิเศษยังไงหลวงพ่อ
ข้างล่างเป็นนรก ใช่ใช่
อ๋อนี่นี่ภาพใหม่อะหลวงพ่อ
อ่านี่ปีปีห้าสามมั้ง
นี่ผมมีของแท้หลวงพ่อ ไอ้ต้นไม้อะไรหลวงพ่อนี่อะไรฮะ
อ่า ต้นตะเคียนคู่อะโยม สมัยก่อนพ่อเนี่ยสร้างกุฏิก
อ่า เออ็
จะตัดต้นตะเคียนไปบอกพ่ออย่าอย่าทำร้ายหนูเลยแต่พ่อว่าต้องรับปากนะ
ฮะ
กิ่งไม้ทุกกิ่งห้ามโดนทุกกุฏินะ
ห้ามเดินกุฏินะอ่า
หากว่าโดนกุฏิตัดได้ทันทีเลย
ท่านเนี่ย รู้วันตายด้วย
อืม
ว่าอีกสามปีจากนี้ไปท่านจะมรณภาพ สวัสดีครับเฮียหวัง Picasso ครับวันนี้ผมเดินทางมาถึงวัดบางนมโค ซึ่งวัดบางนมโคเนี่ยมีเกจิดังเนี่ยท่านชื่อหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านเป็นพระเกจิทางด้านสายเมตตาพระหมอพระนักเทศน์แล้วก็ไสยเวทด้วย อี พี นี้สนุกแน่นอนผมจะพาทัวร์ทั้งสามโลกเลยนรก บนดินและก็สวรรค์ ติดตามนะครับสนุกแน่นอนนะตื่นเต้นฮะท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะแจกพระร้อยแปดองค์วันนี้น่าติดตามแค่ไหน เราเดินไปชมกันนะครับไปเลยนะครับ นมัสการหลวงพ่อนะฮะ
เจริญเจริญเถอะ
เจ้าวาดวัดบางนมโคนะครับ ผมเฮียหวัง Picasso ครับเป็นโชคดีอย่างมากฮะที่เจอหลวงพ่อนะฮะจะได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆนะของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคว่าประวัติของท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะคนรู้น้อยบางครั้งเนี่ยพูดแล้วก็ไม่ค่อยที่จะชัดเจนหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ย ทันหลวงพ่อ ปานไหมครับเคยเห็นท่านไหมครับ
ไม่ทัน เล็กๆมาก
เล็กบ้างนะอ๋อแล้วเคยเห็นภาพท่านไหมหลวงพ่อ
เห็นทั้งกรรมฐาน
อ๋อตอนนั่งกรรมฐานใช่ไหมอ๋อ
เวลาป่วยเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อจะไปดูแลช่วยอยู่ด้วยกลับมาเมื่อสองวันเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อก็ไปเฝ้า ไม่งั้นแย่
แย่
อย่างอาตมาเนี่ย ทำแต่ความเจริญให้วัดไม่เคย ที่จะโมมเลยมั่วเอาเข้าตัวไม่มี
ครับ
มีแต่ช่วยหลวงพ่อ
อืม
มีอะไรก็ได้ถามช่วยหลวงพ่ออยู่เรื่อย
ครับ
ช่วยมานานแล้ว พอเราแก่แต่ก็เลยช่วยเราบ้าง
อ๋อท่านก็ช่วยให้หลวงพ่อเนี่ยอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วหลวงพ่อนะ
ได้เราก็เลยพอสู้ได้
ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหลวงพ่อปานเนี่ยนะพระของหลวงพ่อปานเนี่ยนะเวลาที่โดนสัตว์ร้ายเนี่ยเอาพระเนี่ยไปถอนพิษได้จริงไหมหลวงพ่อ
ใช่ถ้าป่วยอะไรอะไรพระมันติดติดอยู่เลย
สิ่งที่ไม่ดีอ๋อพิษร้ายอ๋อโหนี่ท่านเป็นพระหมอจริงนะหลวงพ่อนะนะหลวงพ่อปานเนี่ยเคยเคยเคยปราบพวกตะขาบได้ไหมหลวงพ่อ
ดูดพิษร้าย มีคน ที่อื่นลักลอบมาบททำของใส่ท่าน
อ๋อทำของใส่ท่านคุณใส่ใส่ท่าน
เออปล่อยปล่อยตะขาบเดินมาพระปานไหนก็ขีดเอานิ้วแหละขีด
เอานิ้วขีดฮะ
เดี๋ยวตะขาบกลับไป ไม่กัดมันเลย
กัดแต่เจ้าของที่ปล่อยอ๋อ
เออ กัดให้คนปล่อย
ตะขาบว่ากลับไปกัดเจ้าของเดิม
ได้ เออแต่ถ้าจะตายพระก็เลยสงสารก็อุ้มพามาหาหลวงพ่อ
เออ อุ้มมาหาหลวงพ่อให้รักษาอ๋อ
เออ
อันนี้เป็นจริงนะหลวงพ่อนะ
หลวงพ่อต่อไปเองต้องเลิกนะ
เออ
วิชานี้เองจะมาทำใครไม่ได้ไม่เอา
เออ
ถึงจะแก้ให้ ถ้าไม่งั้นไม่แก้
เออ ไปแก้
ไอ้นั่นกราบยอมรับ
ยอมรับ
เลิกแน่นะเอ้า โอ้หายเลย
มหัศจรรย์
เออ
หลวงพ่อปานนี้มี
ไอ้แก้คุณใส่นี่เยอะแยะ
ถือว่าวันนี้นะนะมาหาหลวงพ่อนะฮะก็คือ ถือว่าโชคดีที่เจอหลวงพ่อนะเออ
เอามาใกล้ๆหน่อย
หลวงพ่อเนี่ยได้เล่าถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อปานให้ผมฟังผมเลื่อมใสมากๆกับหลวงพ่อนะวันนี้โชคดีนะครับ
ดีแล้วล่ะโชคดีเจริญเจริญ
เจริญเจริญนะ
ทั้งคณะ
ทั้งคณะนะเฮียหวัง Picasso นะวันนี้
นะ
ที่ได้มา
ก็สัมภาษณ์แบบธรรมดาไม่ได้เล่าแบบพิสดาร เอาประสบการณ์ง่ายๆเอาละขอให้คณะจงเจริญเจริญรุ่งเรือง
ก็ก็คือกลับลาหลวงพ่อแล้วกันนะ ครับครับก็กลับลาหลวงพ่อนะครับ
ร่ำรวยด้วยบารมี
ครับ
หลวงพ่ออิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง
แล้ว
ขอเดชเดชะเดชะจงเป็นผู้แก่มาอุเดชพระมาอุนุโมระยะ เวลาไทโยละโกนายังเลนสาวสาสี สาสาวิโยวิสามณีมันตะโหม เอาเจริญเจริญ
จะครับหลวงพ่อครับ
ให้คาถา
ครับ
เงินล้านด้วย
ครับครับครับให้เวลาครับหลวงพ่อ
ยันกรอบเพชรด้วย
ยันกรอบเพชรเอาเสกเข้าไปเลยหลวงพ่อเสกเลย
เรียกให้เมื่อกี้นี่ครับ อ่า
ครับ
เอาละสำเร็จ
โอเคกรอบสำเร็จสำเร็จยันกรอบเพชรด้วย นมัสการหลวงหลวงพ่อรองเจ้าวาดวัดบางนมโคครับ
เจริญพรโยม
ก่อนอื่นเนี่ยขอถามหลวงพ่อว่าประวัติความเป็นมาของวัดบางนมโคแห่งนี้
สร้างขึ้นสมัยไหนไม่กำหนดแต่บางคนก็ว่าสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลายก็ประมาณพศ สองพันสามร้อยสิบ
อ๋อเสียกรุงมาดีหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ทำไมวัดนี้ถึงชื่อบางนมโคครับหลวงพ่อ
เดิมโคมันเยอะเขาเลยตั้งชื่อวัดนมโค
วัดนมโค
ใช่มาตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นบางนมโคเจ้าวาดองค์แรกก็หลวงปู่คล้ายประมาณพ่อปาน
อ๋อ วัดเราเนี่ยที่มีชื่อเสียงที่ดังที่สุดนะหลวงพ่อนะ
คือยันก่อเพชรสมัยพ่อปานเป่ายันก่อเพชรใช่
ครับหลวงพ่อปานใช่ไหม ที่ดังเนี่ยยันก่อเพชรใช่ไหมหลวงพ่อดังไงหลวงพ่อ
ใช่ พ่อท่านเป่ายันก่อเพชรศาลาหลังเก่าเนี่ย เด็กอยู่ในท้องติดยันเลยโยม
เด็กอยู่ในท้องติดยันเลยฮะออกมาเลยฮะ
ใช่ ใช่วิธีใหญ่อะเป่ายันก่อเพชรน่ะ
เออยัน
เดือนห้าขึ้นห้าค่ำของทุกปีพ่อจะเป่ายันใช่คนที่ติดยันก่อเพชรก็มีผู้ใหญ่ทุมตอนนี้เสียไปแล้ว
ของทุกปี เสียไปแล้ว
ใช่
เวลาเวลาที่เขาไปฆราวาสอยู่เนี่ยหลวงพ่อ ยันมันจะ
อยู่ตรงนี้กลางกลางกระหม่อม
เขาจะจะเห็นไหมดูมองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นฮะ
ไม่เห็น เขาเผาก็เห็น
แต่พอเสียแล้วเห็นอ๋อ
ตอนเด็กๆก็เห็นนะเด็กๆเห็นอยู่
ยันกรอบเพชรเนี่ยมีพุทธคุณด้านไหนกันหลวงพ่อ
ครอบจักรวาลอยู่
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เอ่อ
มันใช้อิติปิโสอ่ะบนอิติปิโสดีหมด
อ๋อใช้บทสวดอิปิโสทำยันกรอบเพชรอ๋อ
ใช่ใช่ ตอนเผาผู้ใหญ่ทุมอ่ะเผาวันนี้
ครับ
พอคืนกำแพงพังเลยน้ำเต็มวัดเลย ท่านอยู่ในท้องแม่
อ๋อท่านอยู่ท้องแม่
ใช่แล้วแล้วโยมแม่มาเป่ายันกอเพชรเนี่ยแล้วติด
อ๋อท่านทำติดอ๋อแต่ว่าโยมแม่ก็ทันหลวงพ่อปาน
ติดในท้องเลย ทันหลวงพ่อปานใช่ใช่
เพราะหลวงพ่อปานท่านสิ้น สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเอ็ด
แปด แปดสิบเอ็ดเกิดเมื่อปีสองสี่หนึ่งแปด
หลวงพ่อปานเนี่ยสามารถรู้ชะตาว่าท่านจะเสียสามปีเพราะว่าท่านเป็นนักอะไรฮะหลวงพ่อ
ใช่ใช่ นักเทศ
นักเทศ
นักปฏิบัติ
นักปฏิบัติ
แล้วก็เป็นพระหมอ
พระหมอ
ใช่
อ๋อ
พ่อรักษาก็ด้วยน้ำมนต์กับมีดหมอแล้วก็ยาใบมะกาหญ้าแพรกก็ใบข่อย
ท่านเป็นพระหมอ
พระหมอ
นักก่อสร้าง
นักก่อสร้าง
อย่างโบสถ์ที่เรานั่งอยู่หลังเนี่ยนะนะท่านก็สร้างเองใช่ไหม
ฮะ สร้างเองนะไม่ใช่ไม่ใช่ก่ออิฐนะเททั้งหลังนะโยม
สร้างสมัยท่านนะ โอ้อยู่เกือบร้อยปีอะนะหลวงพ่อ
ร้อยปีพอดีเนี่ย ร้อยปีพอดีเลยเททั้งหลัง
แล้วโบสถ์นี้มันพิเศษยังไงหลวงพ่อ
ข้างล่างเป็นนรก
ภาพนรกแปดขุม
อ่าไปแต่ละคุมพ่อจะเขียนบอกไว้เลยมีอะไรบ้างข้างบนก็เป็นสวรรค์
ข้างบนนี่ก็เป็นสวรรค์อ๋ออุ๊มีเสร็จรอเก้าท่านเสด็จมาที่นี่เหรอหลวงพ่อ
อ่า อ่า ใช่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เกือบจะร้อยปีของหลวงพ่อปานนะ
อ่า
วัดบางนมโคใคร
มาทางเรือก่อนนี้ขึ้นหน้าวัด
อ๋อเมื่อก่อนได้มาทางเรือ
ใช่มา
ถนนยังไม่เจริญหมดหรอ
อย่างอย่าง
สมัยก่อนคลองนี้เนี่ยผมว่าคลองนี้ใหญ่มากหรอว่า
เป็นแม่น้ำน้อยตอนพศสองพันสามร้อยสิบพม่ายกเข้ามาตั้งค่ายนะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็วัดก็เป็นวัดร้างเลย
อ่าวัดล้างเลยเออ
ก็มาสมัยหลวงพ่อผู้ค้ายมาเดินธุดงค์มาเจอเข้า ก็สร้างขึ้นมา
เออ ปลายปีกรุงศรีไม่ชัดเจนนะพ่อนะ
วัดไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อพาพาพวกผมไปลงนรกได้ไหม
ได้ยกลงได้เลยเนี่ยสี่สี่ช่องเนี่ย
เดี๋ยวลงนรกเลยเดี๋ยวผมชวนหลวงพ่อลงนรกนะ
อ่าได้ได้
เอาไปหลวงพ่อไปลงนรกด้วยกัน
ไปดูนรกกัน
หลวงพ่อครับตอนนี้เราลงมาถึงนรกแล้วหลวงพ่อพามานะคือใต้โบสถ์อ่ะคือนรกอ่ะใต้โบสถ์คือนรกอ่ะภาพต่างๆเนี่ยที่นรกเนี่ยมีทั้งหมดแปดขุมเนี่ยหลวงพ่อ
อ่า ได้บทพ่อปานอ่าอ่า แปดขุมฮะเป็นปริศนาธรรม
ใครเป็นคนสร้างหลวงพ่อ
หลวงพ่อปานนะ
หลวงพ่อปานเนาะมีทั้งหมดแปดขุมหลวงพ่อ
ใช่ แปดขุมชมได้เลยโยม
ตอนนี้ผมเห็นตรงนี้ขุมขุมที่สามหลวงพ่อ
อ่ามา
สังขารนรกอะไรนะ
อ่า
อ๋อแต่
คือทำชั่วก็ตกนรกแต่ละแต่ละขุม
ทำไมต้องเป็นแปดขุมหลวงพ่อ
นรกมีแปดขุมนะให้
เป็นปริศนาธรรมอ๋อ
ใช่ใช่
ว่าถ้าคนใครทำที่ไม่ดี
ทำชั่วก็ตกนรกลงมาทำดีได้ดีทำชั่วได้
ไม่ ทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว
ทำชั่วได้ชั่วอ๋อ
ใช่
อันนี้คือปริศนาธรรมจ้ะอ๋อทั้งหมดมีแปดขุมโอ้ยเนี่ยหลวงพ่ออันนี้มีมีเลื่อยด้วยโอ้โหน่ากลัวมากเลยหลวงพ่อภาพตรงนี้น่ากลัวมากครับหลวงพ่อนะ
นะ ของพ่อท่านสร้างไว้ ใช่ อ่าเรื่อย
นะ
นี่ของของเก่าหมดเลยนะไม่ไม่ทั้งทั้งหมดเลยเหล็กเหล็กทั้งหมดเลยนะ
นี่ของเก่า เออโอ้โหเด็กหลัดเนี่ยนะนะภาพเนี่ยน่ากลัวมากหลวงพ่อ
อ่า ใช่แล้วกินเหล้าก็ดื่มดื่มกระทะกำแดงเลย
อ๋อ ดื่มสุราเออก็ต้องได้โอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวมาก
ผิดลูกพี่เมียก็ขึ้นต้นงิ้วมีหมดเลยเออมีหมดเลย
ทำต้นงิ้วอ๋อพี่เออและไฮไฮไลท์ในนรกเนี่ยมีที่ไหนกันหลวงพ่อคือ
อันนี้ลอดใต้โบสถ์ตรงนี้ลอดใต้พระประธาน
อ๋อลอดใต้พระประธานของโบสถ์ใช่ไหมใต้ฐานประธานก็มีลอด
อ่า อ่ามีลอดลอดรอบเลย
อ๋อลอดสะเดาะเคราะห์หลวงพ่อ
ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้เขียนว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง
เองอ่าใช่
ให้ดีเวลารอดเนี่ยนะหลวงพ่อ
ท่องคาถาหลวงพ่อด้วย
ท่องคาถาประจำวันเกิด
ใช่
อย่างผมเกิดวันอังคารผมก็จะติหังตโตโลทีนังเป็นการสะเดาะเคราะห์
อ่าใช่ ลองรอดดูก็ได้ลองรอดดู
ผมต้องรอดแน่นอนครับหลวงพ่อถ้าผมไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ผมอยู่ในนรกครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
<laughs> ผมจะรอดแล้วเพื่อจะขึ้นสวรรค์นะครับสามรอบนะหลวงพ่อนะ
อ่า อ่าสามรอบเลยโยม
รอบแรกก็พระพุทธนะครับคำนึงถึงพระพุทธนะครับ รอบที่สองคือคำนึงถึงพระธรรมนะครับ
ตรงนี้
ตีหังจะโลโตตีนังตีหังรอบที่สามรอบสุดท้ายนะครับคำนึงถึงพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ผมก็สวด ประจำวันเกิดอังคารผมนะครับครบแล้วครับโอ้โหสดชื่นมากเลยครับ
สุดท้าย อ่าอ่า
มีพลังขึ้นไปบนสวรรค์แน่นอนครับเพราะตอนนี้อยู่ในนรกครับ
อ่า
โอ้สดชื่นนะครับสดชื่นนะ
ดีดีนะดีนะ
คือมันมีพลังหรอว่า
ใช่
ก็คือวันนี้ครบสูตรอะรอดสามรอบพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในขณะรอดก็คิดถึงว่าประจำวันเกิดตัวเอง
ใช่ ใช่
ผมเกิดอังคารก็ติหังจะโตโลตีนัง
เดี๋ยวขึ้นสวรรค์
ผมตอนนี้ในโลกมันร้อนมากหลวงพ่อ
อ่าขึ้นสวรรค์
ให้หลวงพ่อพาขึ้นสวรรค์นะไม่เอาแล้วผมผมไม่เอาแล้วหลวงพ่อขึ้นสวรรค์นำพานำผมขึ้นสวรรค์นะหลวงพ่อ
อ่าขึ้นสวรรค์ อ่าได้โยมพาโยมขึ้นสวรรค์ก่อน
โอ้โหนรกนี่ร้อนจริงนะเห็นการผิดลูกเมียคนอื่นเนี่ยต้นปีต้นยิ้วด้วยทรมานมากเอาละ
ระวังศีรษะนะ
โอ้หลวงพ่อนรกข้างล่างร้อนพอสมควรหลวงพ่อแล้วผมประทับใจนรกเนี่ยนะตรงที่กรรมใดใครก่อ
ร้อนนะ
กรรมนั้นตามสนอง
อันนั้น ใช่
ตอนที่สร้างโบสถ์ตรงนี้ร่วมร้อยปีเนี่ยโบสถ์ตรงนี้ก็มีทั้งทั้งมีสองชั้นใช่ไหม
ดั้งเดิมเลยโยม
ดั้งเดิมเลยใช่ไหมก็สวรรค์
ดั้งเดิมไม้ก็ไม้เดิมหมดนะจะมีว่าวาดนี่นี่ใหม่ข้างล่างเนี่ย
ผมเอ่อรอเก้าเลยมาเสด็จตอนสองห้าหนึ่งเจ็ดนะวาดมาข้างบนนี่เก่าหมดเลยหลวงพ่อ
อ่าใหม่ใช่ใช่ เก่าหมดเลย
ที่ที่ภาพสวรรค์เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใหม่พ่อปานเลย
วัดบางนมโคแห่งนี้นะหลวงพ่อนะเกจิชื่อชื่อดังเนี่ยถ้าไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือท่านหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ใช่ เกิดที่หมู่ที่ห้า
หมู่ที่ห้า
ตำบลบางนมโค
ตำบลบางนมโค
ใช่ แต่ท่านบวชที่วัดบางหมอพ่อสุน
ก็เป็นขมังเวทเหมือนกันหลวงพ่อหลวงพ่อปานเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของ
ใช่ใช่ พ่อเนียม
หลวงพ่อเนียมวัด
ใช่วัดน้อย
หลวงพ่อเนียมหลวงพ่อครับจุดสำคัญของวัดบางนมโคเนี่ยนะมีกี่จุดนะหลวงพ่อ
หลายจุดนะโยมก็มีต้นตะเคียน
หลายจุด ต้นตะเคียนต้นตะเคียนคู่ใช่ไหมหลวงพ่อ
อ่า กุฏิเก่าหลวงพ่อปาน
กุฏิเก่าหลวงพ่อปาน
อ่าแล้วก็ศาลาการประเรียนที่ปะ
ที่มียันเกาะเพชรอ๋อโอเค
ที่ป่ายกเพชรนะ แล้วก็กุฏิกรรมฐาน
อีกอันหนึ่งก็คือ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลที่ดังมากหลวงพ่อปานดังมากคือ
ใช่ ขี่ไก่หางพวง
อันนี้หกพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมหลวงพ่ออ๋อนี่นี่ภาพใหม่อะหลวงพ่อ
ใช่ใช่ อ่านี่ปีปีห้าสามมั้ง
นี่พิมพ์ไก่นี่พุทธคุณด้านไหนอะหลวงพ่อ
เมตตามหานิยม
พิมพ์หนุมานเนี่ยหลวงพ่อ
มานี่อาสารับใช้ราชการพุทธอำนาจ
พุทธอำนาจ
มาก็ค้าขายทำมาหากินดี
ค้าขาย
นกทำทำไร่ทำนาทำสวนได้
นกทำไรทำนา
เม่นเดินทาง
ไม่เดินทาง
อ่าอันนี้ใบฝอย
อ๋อ เอาใบฝอย
สองสี่หกศูนย์
อ๋อ
โยมดู
สองสี่หกศูนย์อ๋อใบฝอย
อย่าให้โยมไปใบหนึ่ง
อ๋อผมมีของแท้หลวงพ่อ
นี่ไก่หางพวง
เออ
อันนี้ดูง่ายโยม
ดูง่ายผมเห็นไก่สามเส้นห้าเส้น
เยอะนะเยอะ
ไก่พังรวงอะไรเงี้ยเยอะ
อ่าเยอะเยอะ
พวกนี้เยอะแต่หางพวงน้อย
หายาก
เดี๋ยวผมจะไปเช่าวัตถุมงคลของที่วัด
อ่า
พิมพ์ไก่เนี่ยหลวงพ่อ
เอาไปแจก
เอาไปแจก
อ่าดีดี
ร้อยแปดองค์แล้วแจกทุกคน
ไม่แจกเนี่ยที่ทีมงานเนี่ย
หลวงพ่อแจกใช่ไหม
ใช่
หลวงพ่อแล้วผม
ที่แจกให้
โอ้เยี่ยมมากเลยเราจะการหลวงพ่อ
เดี๋ยวแจกให้
เราแล้วแล้ววันนี้เราจะแจก เอฟ ซี เนี่ยพิมพ์ไก่เหมือนกันนะนะพิมพ์ไก่หางบัวแต่ไม่ทันท่าน
อ่า ใช่
พร้อมกับใบฝอยนะหลวงพ่อ ก็จะณตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อครับเดี๋ยวเราไปที่
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน
ใช่
สมัยก่อนนั้นล่ำลือมากเลยว่าหลวงพ่อปานเนี่ยจะตัดทิ้ง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อพาไปจุดที่ไฮไลท์ที่ว่าหลายๆจุดนะหลวงพ่อนะที่ว่าวัดหลวงพ่อปานเนี่ยนะ
ได้ ได้ได้ได้
นะ โอเคครับ โอ้เจดีย์ที่สวยมากหลวงพ่อ
อ่า
นี่คือเจดีย์
เจดีย์เก่าเลยนะ
เก่าเลยหลวงพ่ออ๋อ
ใช่พ่อพ่อปาท่านสร้างทับอีกทีหนึ่ง
อันนี้ข้างในเนี่ย
เก่า บรรจุพระไว้แล้วก็ของมีค่าอ่า
บรรจุผ้าไว้ของมีค่าไว้อ๋อ
แล้วบรรจุบรมสารีริกธาตุด้วย
ประวัติความเป็นไปไงหลวงพ่อ
ของเก่ามันเป็นเจดีย์ของพ่อปาท่านท่านครอบทีหนึ่ง
ครอบอีกทีใช่ไหมประวัติเป็นไงไม่ทราบ
ใช่ ไม่ทราบเลยยังไม่ทราบ
อ๋อแต่ว่าหลวงพ่อปานมาทำครอบใหม่
อ่าใช่ครอบใหม่
ถ้าเราขอพรจากเจดีย์เนี่ย
แล้วแต่อธิษฐานเอา
แต่ว่าผมเห็นเนี่ยแต่ละมุมเนี่ยไม่มีประจำวันเกิดนะก็ควรจะไปขอประจำวันเกิดนั้นๆเนี่ย
มีประจำวัน ใช่ใช่ประจำวันเกิด ใช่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 
ที่ดูแลเรานะ
ใช่ เดี๋ยวไปที่มณฑป
ครับครับเดี๋ยวไปที่มณฑป
อันนี้
มณฑปนี้สร้างแค่สามร้อยแปดสิบสี่บาทเอง
สามร้อย ห้าสิบตังค์สมัยพ่อสิงห์ดำอ่ะ
โอ้ ปูสิงดำเนี่ยมณฑปนี่นะ
อ่าพ่อสิงห์ดำนะเดี๋ยวโยมเข้าไปชมที่มณฑป
ดำ ครับมณฑปนะอ๋อ
อ่าเดี๋ยวโยมไหว้หลวงพ่อปานก่อนขอพรพ่อก่อนได้สำเร็จรุ่งเรือง
โอ
นะแล้วก็จะไป
้สาธุ
ดูศาลาปายันกอเพชรแล้วก็ต้นตะเคียน
โอเคเดี๋ยวผมไหว้
อ่าไหว้พ่อก่อน
หลวงพ่อก่อนนะที่มณฑปนะโอเคขอบคุณมากครับหลวงพ่อ
ได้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 
อันนี้อัฐิหลวงพ่อปานเลยนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอ๋อ อธิษฐานจิตนะแล้วก็ รูปหล่อท่านนะนะนมัสการท่านนะ ขอสิ่งที่ดีเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าและบริษัทข้าพเจ้าด้วยเถิด ไอ้ต้นไม้เลยหลวงพ่อนี่อะไรฮะ
อ่า ต้นตะเคียนคู่นะโยม
คู่นี้ก็มีชื่อด้วยนะหลวงพ่อ
อ่านี่ไง
สลัดไดกับ
ก็อบเชย
อบเชยอ๋อ
อ่า สมัยก่อนหลวงพ่อจะสร้างกุฏิ
อ่า เออ
ก็จะตัดต้นตะเคียนหลวงพ่อก็เอาเครื่องมือวางไว้ต้นตะเคียนเนี่ย
เอาข้างๆต้นตะเคียนเชื่อมือ
ช่วงช่วงเที่ยงพอดีก็พัก
ข้างๆครับครับ
ที่กุฏิ แล้วไปไปไปบอกพ่ออย่าอย่าทำร้ายหนูเลยแต่พ่อว่าต้องรับปากนะ
ฮะ
กิ่งไม้ทุกกิ่งห้ามโดนทุกกุฏินะ
ห้ามโดนกุฏินะ
หากว่าโดนกุฏิตัดได้ทันทีเลย
ตลอดเวลานี้
ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนอ่ะ
มันเคยมีอยู่ปีหนึ่งจำไม่ได้นะกิ่งหักไปตกท้ายศาลาได้
ครับปี ไกลมากหลวงพ่อท้ายสระไปหลายร้อยเมตร
ไกลอ่ะท้ายศาลา กิ่งตะเคียนเนี่ยคนเก่าๆเขาเล่ากันมาอีกทีหนึ่ง
แล้วชุดเนี่ยผมเห็นเป็นเต็มหมดหลวงพ่อ
เขามาแก้บน
เอามาแก้บนเออ
ใช่สำเร็จมาเขามาแก้บน
สำเร็จเอามาแก้บนเออโอเคครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไป
ใช่ เรือหอสวดมนต์ติหลวงพ่อติเก่าแล้วก็กุฏิกรรมฐานอีกสามที่
ค่ะ อันนี้หอสวดมนต์เนี่ยว่า
ใช่ใช่ มาปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็มาได้นะอันนี้สร้างบูรณะใหม่เดิมพ่อฤาษีดำสร้าง
เลย ยืนๆตรงนี้มีพลังไงไม่รู้นะ
อ่าใหญ่กอเพชร
โอ้ข้างบนนี่อย่างเจ้าเพชรนะอ๋อก็มีสายสิญจน์จากหลวงพ่อปานเนี่ย
ใช่ ใช่ใครเข้ามาก็ขอพรให้พ่อเป่ายันขอให้
โยมมา หลักคิดคือว่าให้หลวงพ่อเป่ายันเกาะเพชรให้ใส่หัว
ใช่ใช่ขอพรใช่
ท่านเก่งเรื่องยันเกาะเพชรมากนะแล้วท่านก็จะเป่ายันเกาะเพชรเนี่ยทุกวัน
เดือนห้าขึ้นห้าค่ำเสาร์ห้า
เสาร์ห้าขึ้นห้าค่ำ
ข้ามใช่
แล้วก็ญาติโยมก็มาเลยเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันอ่ะนะ
มาใช่อ่าอ่าอ่า
ข้างในจำเป็นต้องปิดกระจกมิดชิดเลยหลวงพ่อ
อ๋อมีของมีค่าอยู่โยม
แต่ว่าแต่ละหลวงพ่อนี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมาให้ท่านเนี่ยเป่ายันเกาะเพชรได้โอ้
ยี่สิบ อ่า
แล้วเราไปดูที่กุฏิท่านนะหลวงพ่อปานนะนะไป
อ่าอ่า อ่าได้ อ่าตอนนี้เราอยู่กุฏิหลวงพ่อปานนะโยมนะ
ครับ
มาชมกุฏิหลวงพ่อปานที่หลวงพ่อจำวัดอยู่ที่นี่อ่ะ
หลวงพ่อจำวัดอยู่ที่จน
ใช่มรณภาพใช่
มรณภาพ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดอ๋อ
ใช่ นี่นะ
ได้ข่าวว่าตอนที่ท่านมรณภาพเนี่ยลูกศิษย์คนโปรดท่านเนี่ยปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยลูกศิษย์ท่านก็ก็อยู่ข้างกายท่านใช่ไหม
ใช่ก็มีพ่อสั่งด้วยน้ำเต้า
อันนั้นไกลๆนี่คือเตียงเออ
อันนั้นเตียง เตียงหลวงพ่อท่านจำวัดตรงนี้ของเก่าอยู่ตรงนี้แหละที่
ของเก่าเตียงโอ้โหยังช่วยชามยังเหมือนเดิมโบราณเลยนะหลวงพ่อนะถัดมาห้องนี้ก็เป็นห้องของปู่ฤาษีลิงดำใช่ไหมหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อปานเนี่ยเขาชื่อปานเนี่ย
ใช่ อ่า พ่อฤาษีดำ ใช่
ชื่อนี้มาจากไหนหลวงพ่อพอทราบไหม
เนี่ยนิ้วก้อยอ่ะมีปานอยู่
อันนี้ อันนี้ก้อยอ่ะ
อ่าแต่ข้างไหนไม่รู้นะ
ท่านเนี่ย รู้วันตายด้วยว่าอีกสามปีจากนี้ไปท่านจะมรณภาพ
อืม ซื้อของที่บ้านแพนขึ้นขึ้นโป๊ะ
เออ
หน้าบ้านแพนแล้วลื่นนะแล้วก็เจ็บเลยตรงนั้นบอกบอกลูกศิษย์แล้วว่าอีกสามปี
เออเออ เออ ใช่ป่ะ
จะละสังขารนะ
ท่านมาพาตอนอายุหกสิบสามน้อยมากหลวงพ่อ
หกสิบสามน้อย
น้อยมากน้อยมาก
ทำงานหนักของพ่อก่อสร้างเยอะไหนรักษาคนอีกอะ
เออ ก่อสร้างเยอะรักษาคนท่านรักษาโรคแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะบางทีสิ่งไม่ดีมันจะ
เข้าตัว
มาบั่นทอนท่านนะเป็นอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ
ใช่ จริงพวกโดนของคุณใส่เยอะ
พวกโดนของพวกคุณใส่ไปไปมาก็เข้าตัวเราเองไปรับแทนนะนะหลวงพ่อนะเพราะว่าท่านยังก็ยังก็ยังเคยสู้กับพวกไอ้ไอ้ไอ้ตะขาบที่ไอ้เขมรปะที่เขมรปล่อยมาหลวงพ่อนะ
เยอะเยอะ เยอะ ใช่ ตะขาบว่า ใช่
มีเรื่องเล่านะ
ไปเล่ากันมา
เออนี่นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงหลวงพ่อ
อืม
วันนี้มาวัดบางนมโคแห่งนี้หลวงพ่อได้ความรู้มากมายเลย โบสถ์ดั้งเดิมหลวงพ่อปานเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ยหลวงพ่อก็ยังพาผมไปเที่ยวนรกอีกหลังจากลงนรกปั๊บเนี่ยเราก็สะเดาะเคราะห์สิ่งที่สองคือได้ทราบเรื่องอิทธิฤทธิ์ของยันเกาะเพชรทุกเสาร์ห้า
ทุกทุกเสาร์ห้าเสาร์ห้าเดือนห้า
เสาร์ห้าเดือนห้านะในยันเกาะเพชรเนี่ยท่านแคล้วคลาดปลอดภัยโอ้โหสุดยอดเลยว่าสามคือคาถาเงินล้านของท่านใครท่องคาถาท่านฮะ
ทำงาน สำเร็จทุกราย
สำเร็จทุกราย
อ่า
สี่สิ่งสิ่งขาขาดไม่ได้คือพระพุทธเหนือรูปสัตว์ซึ่งพระก็มี หกพิมพ์มีครุฑ
พุทธ ไก่
ไก่
หนุมาน
หนุมาน
นก
นก
เม่น
เม่น
ป่า
ป่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อว่าไก่หางพวง
แพงที่สุด
แพงที่สุดวันนี้ผมก็จะแจกไก่หางพวงเนี่ยซึ่งเช่าจากวัดร้อยแปดองค์
อ่า อ่า
นะฮะมาแจก เอฟ ซี นะครับแล้วไก่ไก่หางพวงด้วยนะหลวงพ่อ
อ๋อดีดี อ่า
แต่ว่าไม่ทันท่านเนี่ยร้อยแปดองค์เนี่ยนะผมเช่ามาเนี่ยเพราะว่าเป็นของวัดแล้วผมก็จะแจกให้
ใช่ อ่า อ่า
เอฟ ซี อีกเพราะว่าผมเปิดปีไก่หลวงพ่อไก่หางกินหลวงพ่อช่วยอธิษฐานจิตให้เอฟ
อ๋อ ได้ได้
ซี ของเฮียหวัง Picasso หน่อยได้ไหมหลวงพ่อนะ
ได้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  อ้าวขอให้โยมดูรายการคงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการและทีมงานของโยม
ก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะแจก
ทุกคนแจกแจกแจก
ทุกคนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมารับเลยนะถ้าใครไม่รับเหมือนเดิมนะผมรับเองหลวงพ่อ
อ่า แจกทุกคนเลยอ่าโยมรับพรหน่อยนะรับพรอ่ารับพรอภิวาชนสีรีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
รับพรนะครับ
พระลังให้โยมมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกคนทุกท่านเทิน
ครับรวมทั้ง เอฟ ซี ของเฮียหวังปีกัสโซนะครับ
เอฟซีด้วยนะทุกคน ทุกคนเลย
นะครับ เช่นเดิมครับจะแจก
หลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปานพิมพ์ไก่นะฮะร้อยแปดองค์เนี่ยพร้อมกับใบใบฝอยใช่ไหมหลวงพ่อเออเนี่ยใบฝอย
อ่า อ่า ยังไงวิธีวิธีใช้พ่อปานยังไง
วิธีใช้พระหลวงพ่อปานเออร้อยแปดองค์ที่จะแจกกติกามีอยู่ว่าโบสถ์ของวัดบางนมโคมีความพิเศษแตกต่างกว่าวัดอื่นอย่างไรอยากให้ผมไปมูที่วัดไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเราแจกกันเดียวครับร้อยแปดองค์เราแจกมาต่อเนื่องนะฮะเที่ยวนี้ก็แจกต่อครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับวันนี้ผมเฮียหวัง Picasso นะฮะจะขอลาแล้วฮะรวมทั้ง
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเจ้าวาดนะคะจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วทีมงานเดี๋ยวมารับพระจากหลวงพ่อเลยมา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 
อ่า อ่าโยม อันนี้รุ่นเสาห้า
เสาห้าเอาไป
เสาห้า
อ่าเนี่ย